หลายปีนี้เริ่มรู้สึกมีความเข้าใจว่าเมื่ออายุมากขึ้น ญาติสนิทมิตรสหายเริ่มทยอยจากเราไป รู้สึกถึงชีวิตล้วนอนิจจัง หลายปีนี้เริ่มรู้สึกปล่อยวาง เริ่มเรียนรู้ถึงสิ่งที่ไม่ว่าจะเสียดายหรือไม่ก็ตาม ล้วนเป็นสิ่งที่จะต้องเป็นไปโดยวิถีแห่งธรรมชาติ หลายปีนี้ชีวิตสอนว่าความสนิทชิดเชื้อระหว่างมนุษย์นอกเหนือจากความเกี่ยวพันทางสายเลือดแล้ว สิ่งที่สำคัญยิ่งกว่าคือสัมพันธภาพทางจิตใจที่จริงใจต่อกัน หลายปีนี้ ชีวิตสอนว่าสิ่งที่เคยใฝ่ฝันอยากได้ในอดีต แม้วันนี้จะได้มา ก็หาใช่สิ่งที่สำคัญสำหรับเราอีกต่อไป หลายปีนี้ เริ่มตื่นรู้นอกจากเราต้องทำดีกับผู้อื่นแล้ว เราจะต้องทำสิ่งที่ดีงามให้กับคนที่ดีกับเราให้มากเท่าทวีคูณ หลายปีนี้ เริ่มเรียนรู้ว่าเวลาหาได้บ่มเพาะความสัมพันธ์ที่ดีระหว่างผู้คน ตรงกันข้าม เวลากลับพิสูจน์ให้เห็นถึงธาตุแท้ของผู้คน หลายปีนี้ เริ่มรู้ซึ้งนอกจากพ่อแม่แล้วไม่มีใครในโลกที่จะคอยอนุเคราะห์ โอบอุ้มและให้อภัยเราเหมือนเช่นที่ท่านให้กับเรา หลายปีนี้ เริ่มรู้และเข้าใจว่าความประมาทอาจจะนำมาซึ่งอุบัติเหตุการบาดเจ็บและความทุกข์ทรมาน ต่อร่างกายอย่างไม่คาดฝัน หลายปีนี้ เราเปลี่ยนไป สามารถแบกรับความทุกข์ในหลากหลายรูปแบบ มีความแกร่งในชีวิต เหมือนต้นกระบองเพชรที่สามารถจะอยู่รอดได้ในทุกสถานะ หลายปีนี้ เริ่มสำนึกไม่ดึงดันยึดมั่นถือมั่นอย่างที่เคย หลายสิ่งที่เคยยึดมั่นเริ่มคลายความถือมั่นอย่างที่เคยเป็น หลายปีนี้ หลายสิ่งที่ขัดหูขัดตาก็สามารถที่จะทำใจให้เป็นเหมือน ฟังแต่ไม่ได้ยินมองแต่ไม่ได้เห็น หลายปีนี้ ชีวิตสอนว่า ไม่ใช่คนทุกคนจะยินยอมเดินตามวิถีทางที่เราอยากให้เป็น หลายปีนี้ ชีวิตสอนว่า สิ่งที่เป็นของเราย่อมต้องเป็นของเราสิ่งที่ไม่ใช่ของเราจงอย่าได้ฝืนเอา หลายปีนี้ ชีวิตสอนว่า อย่าได้อิจฉาชีวิตของผู้อื่น เพราะเราเองก็สามารถที่จะใช้ชีวิตอย่างที่เราต้องการให้เป็นได้ เวลาดุจสายน้ำไหลไปไม่หวนกลับ เรียนรู้กับชีวิตรู้ซึ้งถึงชีวิต หวงแหนทุกวันเวลาที่ผ่านไป ใช้ชีวิตให้คุ้มค่า เรียนรู้ชีวิตอย่างสงบต่อไป